ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมทริปในครั้งนี้แล้วก็ขอบคุณTNP นะครับที่ทำให้พวกเราได้มีโอกาสมาพบปะกัน ที่มา กับ TNT นะครับมันทำให้ เราเห็นเลยว่า ไม่ว่าจะเป็น Brand Loyalty นะครับ Brand Value หรือ Brand Image ของ Jeep เนี่ย ผมว่า มันวิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ ดีมาก โอกาสที่จะเห็นขบวนจี๊ป สวยๆนะครับแล้วก็วิ่งกันเป็นขบวนอย่างเป็นระเบียบนะฮะ ไม่มีการมั่วเลยนะครับมันเป็นอะไรเป็นภาพที่สวยงามนะครับก็ ขอบคุณน้องๆทุกท่านด้วยนะครับที่ทำให้ ผมมีโอกาสได้ร่วมกับทริปในครั้งนี้นะครับ แล้วก็สัญญาว่า มีครั้งต่อไปก็ คงไม่พลาดครับ ครับขอบพระคุณครับ